มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กกุ้งเปิดใจน้ำตาคลอ เผยสาเหตุไม่เปลี่ยนชุดเครื่องแบบ 2 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ร่วมบรรยายในหัวข้อ วิสัยทัศน์หลักธรรมะและการวางยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดน โดยกล่าวว่าดีใจและก็ภูมิใจที่ได้มาพบนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ตอบทุกคำถามกับนักศึกษา กล่าวช่วงหนึ่งขณะที่บรรยายพิเศษว่าไม่ต้องถามว่าพี่จะปฏิวัติไหม ไม่มีในสมอง เพื่อนที่เป็นผบ.ทบ.ยืนยันหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว เมื่อพูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและการสูญเสียกำลังพล ระบุว่าเวลา 4 คืน 5 วัน ทหารไทยทำได้เท่านี้ และยอมรับว่าการสู้รบต้องเกิดการสูญเสีย พร้อมเปิดใจว่าพี่กุ้งไม่ชอบใส่ชุดเครื่องแบบอื่น ชอบแต่งเครื่องแบบนี้เพราะว่าชุดนี้คือชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องคนหนึ่งขาขาด แขนตาสองข้าง สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะสดุดีเขาโดยไม่มาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คงจะไม่รู้ ทุกครั้งที่ใส่เครื่องแบบนี้คือการให้เกียรติแล้วก็สดุดีทหาร มีทหารบาดเจ็บ 660 คน เสียชีวิต 18 คน ส่วนตัวชอบที่จะอยู่กับลูกน้อง โชคดีที่ได้อยู่ในยุทธบริเวณขณะเกิดเหตุ เหตุการณ์ไทยกัมพูชา รวมถึงประเด็นคลิปเสียงฮุนเซน อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าบุญบารมี พระสยามเทวาธิราชที่เปิดความจริง หลายอย่างให้คนไทยได้เห็น โดยไม่ได้มาโน้มน้าวความคิดนักศึกษา แต่ต้องการให้ทุกคนสามัคคีไม่ทะเลาะกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ